โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา ทดสอบเครื่องตัดหญ้าใหม่ นะครับ ผมได้ซื้อมาตามท้องตลาด ทั่วไปนะครับ ในราคา 2,000 บาทนะครับ ว่าจะใช้ดีหรือเปล่า นะครับ จะพาทุกท่านเพื่อนๆมาชมด้วยกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น PPT BC 411M นะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีใบตัดนะครับ ใบตัดแบบเป็นเหล็กนะครับ ใบตัดหญ้า แล้วก็จะมี ชุดเอ็นนะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พวก ประแจขันน็อตนะครับ น็อตล็อกนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้นะครับ แล้วก็ประกับนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็นหัวเอ็นนะครับ ผมจะใช้เป็นหัวเอ็นตัวนี้นะครับพอดีผมให้ทางร้านเขาทดสอบให้ดูนะครับ วันนี้จะมาใช้งานจริงนะครับที่บ้าน นะครับผม มาชมกันเลยครับ โอเคเลยนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า นะครับ ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ